มาปะล่ะดีมอามาปะล่ะ <laughs> พอแตกแล้วตายตายตาย
อุ้ย สวย
เคาะก็ตายกูปล่อยบนเนี้ยบนเสาอ่ะ
เนี่ยเนี่ยวิ่งลงตัวหนึ่งซ้ายมือซ้ายมือ
ก็แตกก็แตก ข้างบนบนไปรถมา รถมาตีใหม่รถมาตีใหม่ตีใหม่น้องสอง
ต้องขับรถไปเลย
หลังน้อง เฮ้ยของจริง comeback แล้วปืนนี้ confirm สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กับปืน ดี เอ็ม อาร์ นะครับปืนนี้ผมบอกเลยว่ามันกลับมาแล้วนะครับใน patch ล่าสุดนะครับมันโดนปรับเรื่อง recoil ให้สามารถยิงได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตัวบาเรลเนี่ยไทเทเนียมนะครับที่มันเคยโดนลดระยะ damage ไปเยอะมากๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันโดนปรับให้ระยะ damage เนี่ยมันหายน้อยลงนะครับคือเล่นได้ดีขึ้นนะครับไทเทเนียมแต่ว่าคลิปนี้ครับผมจะแต่ง ดี เอ็ม อาร์ เป็นปืนเคาะนะครับก็คือยิงระยะกลางไกลนั่นเองนะครับทุกคนน่าจะได้เห็นเลยนะครับตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า ดี เอ็ม อาร์ เซตนี้ใน patch ใหม่เนี่ยมันยิงได้ดีแค่ไหนนะครับเราไม่รอช้ามาดูของแต่งกันเลยนะครับบาเรลผมใส่เป็นตัวสุดท้ายนะครับถาดฟอสตัวนี้บวกระยะ damage มากที่สุดนะครับและก็ได้ Bullet Velocity มากที่สุดนะครับจะทำให้การยิงเคาะของ ดี เอ็ม อาร์ เนี่ยง่ายมากๆครับสำหรับบาเรลนี้แล้วก็ muzzle นะครับสองตัวแรกอาจจะแบบว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีนะครับ Agency Silencer นะครับตัวนี้ยังไงก็ต้องใส่นะถ้าเล่นเป็นปืนยิงระยะไกลนะครับมันบวกระยะ damage โคตรดีแล้วก็ต่อมานะครับผมใส่แม็กเป็นเพิ่มเป็นสามสิบนะครับแล้วก็ Under Barrel เป็นช่วยคุมปืนนะครับเป็น Field Agent คุมทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็นกล้องคูณสามนะครับเพราะว่าเราเล่นระยะกลางไกลนะก็เป็นเซตนี้เลยครับสำหรับใครที่เคยเล่น ดี เอ็ม อาร์ โหดๆตั้งแต่สมัยโควอลเข้าแรกๆนะครับตอนนี้มันกลับมาเล่นได้แล้วไม่ได้โหดเท่าช่วงโควอลแรกๆแน่นอนอันนั้นเขาเรียกว่าโกงเลยนะครับเพราะว่ามันเล่นได้ทุกระยะนะอันนี้เป็นเซตกลางไกลนะครับยิงดียิงมันแน่นอนแต่ถ้าใครอยากเล่นแบบระยะใกล้นะครับก็เปลี่ยนไปใส่ไทเทเนียมแล้วก็แต่งปืนให้คล่องๆนะครับอันนี้ก็ยังโหดอยู่นะคือปืนนี้มันเล่นได้ทั้งแบบ เอส เอ็ม จี แล้วก็ เอ อาร์ เลยนะแต่ว่าของแต่งต้องเปลี่ยนหน่อยนะครับไม่ใช่แบบว่าของแต่งเซตเดียวเล่นได้ทุกระยะเหมือน patch ก่อนๆนี้นะครับมันก็สมดุลขึ้นครับเล่นได้ง่ายขึ้นเล่นได้ดีขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูในเกมกันต่อเลยว่า ดี เอ็ม อาร์ patch นี้เนี่ยมันจะโหดมันจะเถื่อนแค่ไหนนะครับ
ของกระสุนปะ
เอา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 
อ๋อ
เอาซ้ายล่างก่อนเนาะ คาเฟ่สองตัว ตัวตัวเดียวเอ้ยสองตัวหมี โหโคตรโกง <laughs> ดี เอ็ม อาร์ จะดีเหรอเฮ้ยดีอยู่นะคุณเซเวีย
เกือบแล้วเมื่อกี้
ดีผมบอกเลยว่าดีผมใช้แล้วเมื่อกี้ เพราะว่าผมใช้แล้วเครื่องฟิต
ไม่จุ่มอะไรวะหน้ากากรถเนี่ย
เครื่องฟิตครับสตาร์ทติดง่าย ผมว่ามันยังอยู่เฮ้ยอยู่ขวา ดี เอ็ม อาร์ come back ดี เอ็ม อาร์ come back ดี เอ็ม อาร์ come back วู้ น็อกละ โหลดไม่เสร็จสักที จะไปช่วยเพื่อนแล้วหมี เฮ้ยใครมา ปั๊บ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  comeback ปะล่ะ comeback ปะล่ะมาทุกคนเราจะกู้ลัทธิ ดี เอ็ม อาร์ คืนมาครับ ดี เอ็ม อาร์ เป็นสิ่งชั่วร้าย This <laughs> is a cursed gun dude
อ่าอยู่อยู่บนพื้น
หมีมันจะมารับเรา โอ้โหคิดถึงเสียงนี้ว่ะจิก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 แตกจิกจิกจิกอุ้ยเอาฮอเหรอเอาฮอหรือเปล่า ก็แตกหมี สวย เพื่อนหน้าอยู่ข้างใน เฮ้ยมีมีเข้าไปซ้ำมันดิผมจะยิงรถ
ไหนแล้ว
โอ้ขวายิงใหญ่เลยว่ะมีมีอยู่ปะ
เอาอยู่ไหมคน
เอาเดี๋ยวเอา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 ฮอกูดับละ
มีมี
ยิงขนาดนี้
เกมเหลือ
no หมีอย่าทิ้งผมไป
อืม
ดู comeback ปะล่ะ comeback ปะล่ะ เฮ้ยชุบกันได้วะ เฮ้ยของจริง comeback แล้วปืนนี้ confirm ปืนเกรียนทั้งนั้นเลยว่ะ ดี เอ็ม อาร์ มาว่ะทุกคน เขากลับมาจริง เคาะก็ตาย ของจริง รอนวิ่งออกมาเดี๋ยว มาปะล่ะดีมอามาปะล่ะ <laughs> มาปะล่ะ เอาละ ของจริงว่ะทุกคนดีมา Real Comeback Secret Lab ลงโฆษณาบน YouTube แล้วของ Game of Thrones มีทุกไซส์ เฮ้ย มันเข้าไทยแล้วเหรอตัวตัวแบบว่าแบบทุกตระกูลอ่ะ มันมีตัวครบรอบอ่ะ ตัวครบรอบผมสั่งไม่ทัน สั่งไม่ทัน หมดโคตรเร็วแม่งมีสามสิบตัวเอง เอาซ่องไปดิ โหรถไล่ เอ้าซวย สิบล้อซวย สิบล้อเอาให้ บอกแล้ว คือแบบจังหวะบุญนะผมก็มีนะ ไม่ไม่ใช่มีแค่จังหวะเวรกรรมทุกคน อุ้ย ทำไมมันไม่แจ้งอ่ะ ทำไมมันไม่แจ้งวะ สิบล้อ เอ็ม วี พี เฮ้ยวงสองยี่สิบคิวแล้ว เอาไงอ่ะทุกคน สามร้อยคิวไปตาเนี้ย <laughs> อย่าเพิ่ง report กัน ดันให้สุดเหรอ มันเริ่มยากแล้วอ่ะ มันเป็นแบบพวกโกดังแล้วอ่ะ อุ้ยหลังยิงเฮียเอ้ย หลังเข้า โอ้ my god
เอ้ยหมีมีมีปืนอยู่ตรงนี้
โอเค
recoil ไม่เหมือนพวก เอส เค เอส เลยอะแต่แม่งนิ่งกว่า
สรุปมัน comeback ใช่ไหม
comeback ได้แน่นอน เมื่อกี้ผมวงสองอะยี่สิบคิวอะไปแล้ววู้
เดี๋ยวได้หรอก
เฮ้ยมันชุบไปขวาว่ะ
อแปดอะหมี
มันเข้าพีดีคนหนึ่ง อ๋อไม่ใช่ตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้ ก่อแตกนะก่อแตกนะสไนวัดกระดิมอาวะล่ะสไนอะ ลงไปแล้วลงไปแล้ว mark ส้มลงไปแล้วเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว mark ส้ม mark ส้ม
แล้วเกือบแล้ว
ตามมาตามมามันวิ่งไป shop ไม่มา shop ว่ะ
ข้างใน โอ้อยู่ข้างในนี้
มาเอาให้มาเอาให้
โอ้โหแม่งซ้ำเลย
ยิงให้แล้ว
มีมีตรงนี้ตัวหนึ่งข้ามคลองอยู่เอ้ยมีดาดฟ้าอีก
ได้ครับ
ชิบหาย
หมีระวังบนหัวหมีระวังบนหัวนะบนหัวมีนะหัวมันตึกอะ
ฟ้า โอ้สองตัวโอ้ตายเฮ้ย
<laughs> ใครโดนตรงนี้ก็หัวร้อนผมบอกเลย สิบล้อมีคนเดียวไปละสิบล้อไปละตรงหมียังไม่ตายใช่ปะที่ยิงโบยิงอ่ะ เดี๋ยวไปหาที่ชุบโบยิงก่อน นี่เลยหมี คนจริง ไอ้สิบล้อที่มากับผมเนี่ยว่าหมีเดี๋ยวหมีชุบนะผมพอถึง shop เดี๋ยวผม drop ตังค์ ปุ๊บ drop ละ เอ้า
เนี่ย
ตังค์ไม่ออกไอ้เฮีย bug หมี drop ไปเลย drop ไปเลย
ตกไปนู่นแล้ว
ไป ไปเอามาได้ไปเอามาได้ตรงนี้เฮ้ยระวัง snipe นะ มันขึ้นรถแล้วหมีกดได้กดได้กดได้เอาปืนมีคนปะมีคนปะ กดแม่งเลยผมเดียมาช่วยกดก่อน จะพังแล้วจะพังแล้ว
ฟังฟัง ฟังแล้วฟังแล้ว
โอเค
ลงมาลงมาลง
ไปเอามันไปเอามัน หมีโดดชั้นสองนะ สวยครับ ของเพียบของเพียบผมไปเปิดบาร์แป๊บนึงนะอยู่นี่แป๊บนึง บาร์เต็มแล้วว่ะ
ได้นะเอ้ยรถ
มาไหนละมาไหนละ อุ้ย อุ้ยโอ้โห
เอาตาย
ไปนี่ปะไปเล่นนี่ก่อน
โอ้หัวเฉย
เฮ้ยขึ้นไปเล่นข้างบนสักคนไหม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงข้างบนมีจอดนิ่งๆก่อนพี่
มีปะอ้าวมึงใครเนี่ยโอ้โหดีไม่ขึ้นไปหามัน
อยู่ข้างบนเฉยเลย
มันน่าจะมีเซลล์นะเล่นข้างบนอย่างเงี้ย
มีปะวะ ไปไปเถอะ
เฮ้ยโอ้โหวงนี้เราต้องเล่นตรงนี้กันก่อนนะแล้วค่อยไปเล่นขอบวงหน้าเนี่ยเรากันคนนะเฮ้ยสามตัว
นู่นนู่นนู่น
บอยยิงเล็งไปอ่ะสามตัว โอ้โหยิงคนไม่ใช้สไนซะเกาะแตกเลยที่ <laughs> ผมว่าบล็อกยากว่ะตีเนี่ยมันมันไหลขวาได้อะ
พอแตกหนึ่ง มันโดดลงอ่ะโดดลงขวา เอาโหลดก่อนได้ไหม
ระวังขวาด้วยนะขวาออกแน่นอนนะสติอุ้ย
โดนหลัง ลงก่อนในโรงเรียนมี
เฮ้ยรถไหล มีมีออกนะตรงนี้เล่นยาก ไปดีกว่า ถ้าเราเล่นเราต้องขึ้นบ้านอ่ะ เนี่ยเล่นเล่นบนหลังคาบ้านขวาเดี๋ยวผมต่อสิบล้อให้ อ่ะ
ต้องออกอ่ะ
เอาเอาเอาม้าออกหน่อยม้าออกหน่อย เฮ้ยหลังยิง ไฟนะ ใครมีสไนส่วนไฟให้หน่อยเดี๋ยว
มีอีกที่หนึ่งมีอีกที่หนึ่งมีอีกที่หนึ่ง
โอเค
ขวาขวาขวา
ขวาเอาขวาแล้วเอาขวาแล้วเอ้ยหลังวิ่งตัวนึงหลังวิ่ง ก็แตกก็แตกก็แตก
อุ้ยเกือบ
เอาสไนมาทิ้งไปแล้ว
ให้ตายให้ตาย สวย อีกอีกคนนึงน่าเศษเหลือตี้สามคนมันอยู่นี่มาร์คส้มตามผมมาตามมาเดี๋ยวไม่มีรถเข้าเดี๋ยวมีรถเข้าวง เราต้องไปเล่นคอนเทนเนอร์สีแดงนะขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไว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  มันอยู่ไฟนะล่าสุดอะ เฮ้ยหน้าเรามีตัวหนึ่งเนี่ยตัวเดียวตัวเศษเอาก่อน เนี่ยอยู่หลังคอนเทนเนอร์แดงเนี่ยตัวเศษตัวเศษ มันวิ่งมาละ เก็บหนึ่งเดือน เดี๋ยวผมไอ้นี่แป๊บนึง
เอาแต่ได้ไหม
แต่ได้ได้ได้
แป๊บนึงแป๊บ
วิสไน
ผมไม่ได้
ทำนึงนะ ล็อกอ่ะ
เฮ้ย position
ชิบหายแอร์ไท
ปล่อยหมีก่อนปล่อยหมีก่อน
ดาวหนึ่ง
สวย ซ้ายตัวหนึ่ง
ไม่เหมือนมีคนชิด ชิบหายเอ้ย
โอ้ยเฮ้ย ขึ้นรถพอดี
ผมยังชิด ไม่ได้ยินเสียงเฉยเลย
เฮ้ยเฮียนี่เซลโอ้ รอดได้ไงวะ
ตายไปตายไป
สู้บิ
เอามัน
เออ เดี๋ยว เออ
ยิงกันทรมาน
<laughs>
เฮ้ยเดียวอาร์ม
ไอ้เฮียเกือบเกือบตัวที่แม่งแบบเซลมาแล้วแบบผมยิง เอ ดี เอส ไม่ได้เพราะแก๊สแม่งปิดหน้ากากพอดีเว้ยไอ้เฮียช็อตนั้นผมรอดได้ไงไม่รู้รอดได้ไงวะเฮียบุญมาวันนี้ผมเพิ่งมีบุญเนี่ย เฮียทุกคนช็อตบุญโคตรเยอะวันนี้แล้วแล้ววันนี้ผมจะปั้น ดี เอ็ม อาร์ ยาวๆเลยหมูน้อยผมจะพา ดี เอ็ม อาร์ กลับมาครับ ดี เอ็ม อาร์ comeback ดี เอ็ม อาร์ comeback ครับผมบอกเลยผู้เจริญเยอะจัดวันนี้
โดนไปลูก